วันนี้นะครับ ทีมงานบริษัท ดี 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 ของเรา DDD Triple Two จะเดินทางไปทำงานที่จังหวัดอุดร อุดร อะไรวะ อุดรธานี
อุดรธานี
ไม่ใช่อุดรราชธานีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่า โอเค อุดรธานีอย่างเดียว
ไม่ใช่อุดรบุรีด้วย
อ๋อ อุดรบุรีไม่มีใช่ไหม มีแต่ลพบุรี
ไม่มี ไม่มี
โอเค ได้ได้ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดินทาง ตอนนี้รอ รอกรรมการผู้ทรงเกียรติอยู่ครับ โอเคครับ เราได้มาแล้วครับ
อัน อ่า
พร้อมบินค่ะ
ต้อง
ไปอุดรนะคะ
โอเคต้องดูแลใครบ้างต้อง
ต้อง take care ลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ ประดุจหนึ่งเป็น
คณะกรรมการคณะกรรมการ
วีวี ไอ พี
อ๋อ
วี วี ไอ พี ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รออยู่ที่ gate เตรียมขึ้นเครื่องไปอุดรแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็เป็นวันเดินทางที่เราจะไปอุดรธานีนะคะ ไปเอ่อกิจกรรมตรวจเยี่ยมโรงงานแล้วก็การจัดการประกวด
เออในกลุ่มเราก็ได้
ที่จังหวัดอุดรนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุดรแล้วกันค่ะ โอเคค่ะถึงสนามบินอุดรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรถตู้ค่ะ แล้วก็ไปเข้าที่พักกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้พักโรงแรมอะไรค่ะ ถึงอุดรแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าที่พักแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราพักที่โรงแรมเวลาดีค่ะ เป็นโรงแรมใหม่ใจกลางเมืองอุดรเลยนะคะ ใครมาอุดรก็แนะนำให้มาพักที่นี่นะคะ เพราะว่า เอ่อโรงแรมใหม่สะอาดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ราคาแบบพิเศษถูกมากๆเลยนะคะ ช่วงเราเที่ยวด้วยกันพอดีนะ <laughs> ช่วงตุลาคม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปทานอาหารเย็นกันนะคะ มื้อนี้เป็นที่ไหนไม่ได้นะคะ เราจะไป วี ที แหนมเนืองนะคะ
อยู่ตรงไหนวะ
สาขาแรกอยู่ในเมืองอุดรนี่แหละใกล้ๆใกล้ๆที่พักนะคะ
อ๋อใกล้ๆที่พัก
ใช่เพราะว่า แขกของเราเป็นแขกผู้ใหญ่นะคะ ชอบกินผัก <laughs> เดี๋ยวเราไป วี ที กันค่ะ
อ๋อมีด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ วี ที แหนมเนืองอุดรนะคะ ใครมาก็ต้องมากินนะคะ วี ที แหนมเนืองนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งนะคะ อยู่ในเมืองอุดรเลย เอ่อ อย่างที่บอกอะค่ะว่าใครมาที่อุดรก็ต้องมากินแหนมเนืองนะคะ เดี๋ยวให้ดูอาหารนะคะ อาหารมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะ หลักๆก็จะเป็นแหนมเนืองค่ะ
กุ้งพันอ้อย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากทานอาหารเย็นกันไปอิ่มหนำสำราญมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาดีของอุดรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ เตรียมพักผ่อนกันนะคะ เพื่อที่จะลุยงานต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ